พี่ติ๋มทีวีพูลค่ะ มาในนามคุณแม่เจ้าของพูลสตาร์นะคะ คุณเต้นะคะ ก็ตอนนี้เขาออกสินค้าอยู่หลายประเภทเลยนะคะ จะชื่อว่า Inherb เป็นเครื่องดื่มชงร้อนนะคะ ตัวที่ว้าวมากเลยแล้วก็ทำมาเพื่อคุณแม่เลยก็คือชาปัญจะ ปัญจะแปลว่า 5 นะคะ มันประกอบด้วยสมุนไพร 5 ตัว ตัวหลักเลยคือเจี้ยวจุหลาน เจี้ยวจุหลานที่คนไทยเราเรียกว่าปัญจขันธ์อันนี้มันขมมากเลยขมแบบทานเองต้มเองเนี่ยไม่ได้โอ้มันจะทรมานมากเลยเขาเนี่ยมีกรรมวิธีผลิตเขากลับโอ้โหกลับแบบหลายครั้งนะก็จะอบก็จะกลับเนี่ยความขมเนี่ยเปลี่ยนเป็นความกลมกล่อมได้ นอกจากเจี้ยวจุหลานแล้วก็จะมีใบหม่อน ใบเตย ดอกแก้ควยขาวจากดอยแม่สะโงะของเราในค่ะจังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือคาร์โบไมด์คาร์โบไมด์นั้นก็จะมีฤทธิ์ทำให้เราเคลิ้มทำให้เราสบายทำให้เรานอนหลับนะคะ มีคาร์โบไมด์ที่ไหนชีวิตเราจะนอนหลับอย่างสบายแล้วก็หลับแบบลึกนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องควบคุมน้ำตาลนะคะ อันนี้ลูกก็ทำมาเพื่อคุณแม่เลย เพราะคุณแม่เองเนี่ยเป็นเบาหวานมาเป็น 10 ปี เสียเงินค่ายาเคมีแยะ แล้วก็กลัวว่าไตจะพังตับจะพัง เพราะว่ามันต้องกรองเอาเคมีเข้ามาก่อนนะคะเราก็คิดว่าเราอยากจะได้สมุนไพรก็เดินทางไปที่ดอยวาวี จังหวัดเชียงราย ปรากฏว่าก็ไปหาโรงงานที่ดีที่สุดที่คิดว่าได้คุณภาพใหญ่โตขนาดต้องใช้ชุด PE เข้าไปในโรงงานนะคะ คือทันสมัยมากนะคะ แล้วก็เป็นชาที่ผลิตชาแบบพรีเมียมนะคะ เราเข้าไปแล้วก็ไปเจอโรงงานหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเขาก็ทำส่งที่ห้างดังๆนะคะไม่เอ่ยชื่อ แล้วก็เราก็บอกโจทย์ว่าเราต้องการอย่างนี้เพราะคุณแม่เนี่ยทานยาแก้เบาหวานมานาน เอาตัวเองมา test นะคะว่าถ้าทำให้คุณแม่หายได้ ก็คือเราก็คงจะออกผลิตภัณฑ์ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกของพูสตาร์เลยนะคะ เพราะว่าทำเพื่อคุณแม่ คุณแม่มีปัญหานะ คุณแม่ก็เป็นคนที่ทดลองใช้จริง แล้วก็คุณแม่ก็ลดจริงนะคะ เบาหวานลดจริง แต่ว่าอย่าลืมนะ เขาก็บอกมาว่าให้ใช้มะระขี้นกนะคะ เอามาผัดมาจิ้มน้ำพริกอะไรก็ได้ ช่วยควบคุมแต่ยังไงต้องทานชาปัญจขันธ์ทุกเช้า หรือตอนไหนก็ได้วันละ1ซองค่ะ